ขอสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ วันนี้แอดก็มีแนวทางหวยรัฐบาลนะครับ วันนี้แอดมีแนวทางหวยรัฐบาลเลขธูปนะครับ เลขธูปประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 64 นะครับแนวทางหวยรัฐบาลเลขธูปงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 64 นี้นะครับ เหลืออีก 5 วันเท่านั้นนะครับ เหลืออีก 5 วันเท่านั้นนะครับ แนวทางหวยรัฐบาลเลขธูปนะครับ นี่นะครับ มีอะไรกันบ้างนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ก็ไม่มี 9 9 8 9 นี่นะครับ 6 8 7 นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ 6 0 1 นะครับ นี่นะครับ แนวทางเลขธูปนะครับ แนวทางเลขธูปคุณริวจิตสัมผัสนะครับ แนวทางหวยรัฐบาลเลขธูปริวจิตสัมผัสนะครับ งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 64 นี้นะครับผม เลขธูปริวจิตสัมผัสนะครับผม ถือว่าเลขสวยมากเลยนะครับ ใครที่ชอบก็สามารถนำไปซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะครับผม นี่นะครับ เลข 3 ตัวเราดูนะครับ 989 นะครับ เลขสวยมากเลยนะครับ 687 นะครับ อันนี้เลขธูปนะครับ เลขธูปดอกที่ 1 นะครับ 989 เลขธูปดอกที่ 2 นะครับ 687 นะครับ 687 นะครับ เลขธูปดอกที่ 3 นะครับ 601 นะครับ 601 นะครับ นี่นะครับ เรามาดูเลขธูปตัวที่ 1 กันเลยนะครับ เลขธูปตัวที่ 1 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 เลข 3 ตัวก็ 9 8 9 นะครับ 989 นะครับ เราก็มาตัดนะครับ เป็นเลข 2 ตัวนะครับ 9 8 8 9 นะครับผม อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ 9 นะครับ 9 9นะครับนี่นะครับ ถือว่าเลขสวยมากเลยนะครับถือว่าเลขสวยมากเลยนะครับ นี่นะครับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดแนวทางหวยรัฐบาลในงวดต่อๆไปด้วยนะครับ แนวทางหวยรัฐบาลเลขธูปคุณริวจิตสัมผัสนะครับเลขธูปคุณริวจิตสัมผัสนะครับงวดประจำวันที่16พฤษภาคม64นะครับผม เลขธูปดอกที่1นะครับเลขธูปดอกที่1นะครับนี่นะครับ989นะครับ2ตัวเราก็จะได้98 89 99เลขสวยมากเลยนะครับ99เลขสวยมากเลยนะครับผม มีสิทธิ์เบิ้ลนะครับเลขออกวันอาทิตย์นะครับ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลออกวันอาทิตย์มีสิทธิ์เบิ้ลนะครับเลขสวยมากเลยนะครับ99อันนี้เลขธูปดอกที่1นะครับเรามาดูเลขธูปดอกที่2กันต่อนะครับ เลขธูปดอกที่2กันต่อนะครับ เลขธูปดอกที่2กันต่อนะครับผม เลขธูปดอกที่2กันต่อนะครับ เลขธูปดอกที่2นะครับ6 8 7นะครับ6 8 7นะครับเลขธูปตัวที่2นะครับ6 8 7นะครับนี่นะครับ เลข2ตัวก็จะมี6 8นะครับ6 8 6 7นะครับ6 8 6 7นะครับ นี่นะครับ7 6นะครับ8 6นะครับผม7 8นะครับ เลข6กับเลข9ตัวเดียวกันนะครับเลข6กับเลข9นะครับ เลข6กับเลข9ตัวเดียวกันนะครับ เลข6กับเลข9ตัวเดียวกันนะครับ8 9นะครับ เหมือนเลขธูปตัวที่1เลยนะครับเลขธูปดอกที่1นะครับ8 9เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เลขธูปดอกที่2นะครับเลขธูปดอกที่2ของริวจิตสัมผัสนะครับเลขธูปดอกที่2นะครับ เลขธูปดอกที่2นะครับ6 8 7นะครับเราก็จะตัดได้6หางนะครับเลข2ตัวเราก็จะจัด เลข2ตัวเราตัดได้6หางนะครับ เลขธูปดอกที่2นะครับก็จะมี6 8แล้วก็6 7นะครับ6 8 6 7นะครับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ ตามด้วย76นะครับเรามาดูกันต่อนะครับ76นะครับกับ86นะครับ86 78 89นะครับตรงกับเลขธูปนะครับตรงกับเลขธูปดอกที่2ดอกที่1เลยนะครับ เลขธูปดอกที่2ตรงกับเลขธูปดอกที่1เลยนะครับถือว่าเลขสวยมากเลยนะครับ ใครที่ชอบก็สามารถนำไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะครับ นี่นะครับเลขธูปดอกที่2นะครับเลขธูปดอกที่2นะครับ เรามาดูเลขธูปดอกที่3กันต่อครับเลขธูปดอกที่3ครับ เลขธูปดอกที่3กันต่อนะครับเลขธูปดอกที่3นะครับ ของคุณริวจิตสัมผัสนะครับเลขธูปประจำงวดวันที่16พฤษภาคม64นะครับผมอีก5วันเท่านั้นนะครับ ผลฉลากกินแบ่งจะออกอีก5วันเท่านั้นนะครับ เลขธูปดอกที่3นะครับเลขธูปดอกที่3นะครับ601นะครับ601นะครับเลขธูปนะครับ นี่นะครับ เลขธูปดอกที่3 601นะครับนี่ครับเลขสวยมากเลยนะครับ เราก็จะมาตัดเอานะครับ6 0 6 1นะครับ0 1นะครับ0 1แล้วก็10นะครับ0110นะครับ เลขสวยมากเลยนะครับเลขสวยมากเลยนะครับ01นะครับ10นะครับปากกาก็ไม่ค่อยออก001นะครับนี่นะครับ ถือว่าเลขสวยมากเลยนะครับเลขธูปดอกที่3ครับเลขธูปดอกที่3คุณริวจิตสัมผัสนะครับ601นะครับ เลข2ตัวก็จะมี4หางนะครับก็จะมี60 61นะครับ6061นะครับผม แล้วก็01นะครับ01แล้วก็10นะครับ0110นี่ครับเป็นเลขวันพืชมงคลนะครับเลขมงคลวันพืชมงคลนะครับ0110นี่นะครับเลขสวยมากเลยนะครับ ใครที่ชอบก็สามารถนำไปซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะครับผม อันนี้แอดให้เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะครับแอดให้เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดแนวทางหวยรัฐบาลในงวดต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ